ทหารไทยผู้กล้าหาญล้วนเคยผ่านสมรภูมิรบเพื่อป้องกันประเทศมาแล้วหลายครั้งหลายครา ทั้งจากสงครามของประเทศมหาอำนาจต่างๆและสงครามภายในประเทศ ครั้นสิ้นสุดสงครามมหาเอเชียบูรพาในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารไทยจำนวนมากถูกปลดประจำการโดยไม่ทราบชะตากรรม ส่งผลให้ทหารและครอบครัวทหารได้รับความเดือดร้อนในการครองชีพเป็นอย่างยิ่ง แต่ด้วยเกียรติและความกล้าหาญที่เสียสละเพื่อประเทศชาติยังพอให้พวกเขามีความหวัง เมื่อวันที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2486 พลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้มอบหมายให้กระทรวงกลาโหมพิจารณาจัดตั้งคณะกรรมการหาทางช่วยเหลือทหารกองหนุนเพื่อให้การสงเคราะห์แก่เหล่าทหารผ่านศึกทั้งหลาย หลังจากนั้นเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2491 กระทรวงกลาโหมจึงได้เสนอพระราชบัญญัติจัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกหรืออผส.ขึ้น เพื่อเป็นหน่วยงานถาวรและทำหน้าที่ในการสงเคราะห์ทหารผ่านศึกโดยตรง จึงนับเป็นวันแรกที่มีกฎหมายรองรับการจัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และการเป็นทหารผ่านศึกอย่างจริงจัง ดังนั้นองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์จึงมีฐานะเป็นองค์การของรัฐเพื่อการกุศลและเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึก ทหารนอกราชการและผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการรบและเชิดชูเกียรติแก่ทหารผ่านศึกทุกนาย โดยแบ่งการดำเนินงานออกเป็นสองส่วนคือส่วนกลางและส่วนภูมิภาค โดยส่วนกลางนั้นสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานคร และส่วนภูมิภาคมีสำนักงานสาขาทั้งสิ้น 23 แห่ง ตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ นอกจากนั้นยังได้ดำเนินงานให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกในประเภทต่างๆดังนี้ การสงเคราะห์ด้านการเกษตร โดยให้คำแนะนำเกี่ยวกับงานด้านเกษตรกรรม และติดต่อประสานงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้มีที่ดินหรือแหล่งน้ำไว้ใช้ในการประกอบอาชีพนั้นๆ การสงเคราะห์ด้านอาชีพจัดตั้งศูนย์ฝึกอาชีพเพื่อแนะนำและส่งเสริมการประกอบอาชีพให้แก่ทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกและทหารนอกประจำการ การสงเคราะห์ด้านสวัสดิการและการศึกษา ให้การสงเคราะห์ด้านสวัสดิการทั่วไปได้แก่ การออกบัตรประจำตัวทหารผ่านศึก การช่วยเหลือเงินเลี้ยงชีพรายเดือนแก่ทหารผ่านศึกผู้พิการทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ รวมทั้งให้ทุนการศึกษาแก่บุตรทหารผ่านศึกและการสงเคราะห์ด้านที่พักอาศัย การสงเคราะห์ด้านการรักษาพยาบาล ได้จัดตั้งโรงพยาบาลทหารผ่านศึกในส่วนกลางโดยมีที่ตั้งอยู่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตเพื่อให้บริการรักษาโรคทั่วไปแก่ทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึก ทหารนอกประจำการและบุคคลทั่วไป การสงเคราะห์ด้านการให้สินเชื่อดำเนินการจัดตั้งกองทุนสงเคราะห์ไว้เพื่อให้สินเชื่อเพื่อให้กู้ยืมเงินแก่ทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึก และทหารนอกประจำการโดยคิดดอกเบี้ยในอัตราต่ำเพื่อให้นำไปลงทุนในการประกอบอาชีพและอื่นๆได้การสงเคราะห์ด้านการส่งเสริมสิทธิและเกียรติโดยประสานในการขอสิทธิพิเศษในกิจการต่างๆของรัฐและเอกชนเช่นการขอยกเว้นค่าธรรมเนียมบางประเภทให้แก่ทหารผ่านศึกผู้ได้รับเหรียญพระราชทานเหรียญชัยสมรภูมิทหารผ่านศึกพิการทุพพลภาพจากการรบ และครอบครัวทหารผ่านศึกผู้ถือบัตรชั้นที่หนึ่ง รวมถึงการจัดบำเพ็ญกุศลทางศาสนาในวาระอันเป็นที่ระลึกของทหารผ่านศึก ซึ่งที่ผ่านมาองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้ดำเนินการปรับปรุงและพัฒนางานด้านการสงเคราะห์ให้บังเกิดผลเป็นรูปธรรมมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการประชาสัมพันธ์ภารกิจและการดำเนินงานขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเพื่อให้ทหารผ่านศึกและครอบครัวได้รับข่าวสารเกี่ยวกับการสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้อย่างทั่วถึง ตลอดระยะเวลาที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้ดำเนินงานด้านการฟื้นฟู ดูแล และสนับสนุนให้ความช่วยเหลือในด้านสวัสดิการแก่ทหารผ่านศึกทุกหมู่เหล่า ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงว่าองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจะอยู่เคียงข้างเหล่าทหารกล้าให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างสมเกียรติ สมศักดิ์ศรีที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตปกป้องประเทศชาติสืบไป
วัตถุประสงค์การจัดตั้งร้านค้า1นิคม1ผลิตภัณฑ์นี่นะคะ ก็คือเราสนับสนุนการผลิตสินค้าของนิคมเกษตรกรรมขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและโครงการสงเคราะห์ทหารผ่านศึก นอกจากนี้ก็ยังช่วยสนับสนุนสินค้าของทหารผ่านศึกและครอบครัว เมื่อได้ผลิตภัณฑ์แล้วนำมาจำหน่ายที่ร้าน1นิคม1ผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้ก็ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็เพื่อเป็นการหาตลาดให้เพิ่มมากขึ้นเพื่อช่วยเหลือในการจำหน่ายสินค้าของครอบครัวทหารผ่านศึกค่ะผลิตภัณฑ์ของทหารผ่านศึกเรามีอยู่หลายอย่างนะคะแต่ที่เด่นๆก็มีประมาณสัก3อย่างก็คือ1ผลิตภัณฑ์โอชิเอะค่ะเป็นศิลปะประดิษฐ์ที่ต้องใช้ฝีมือความละเอียดอ่อนด้านอย่างที่2ก็คือ ผลิตภัณฑ์ไม้แกะสลักซึ่งอันนี้ก็เป็นศิลปะที่ยากพอสมควร
ตัดสินใจผ่านที่นี่เลย เว็บไซต์ www.thaiveterans.mod.go.th ค่ะ และนี่คือกระเช้าของขวัญ
ร้านหนึ่งนิคมหนึ่งผลิตภัณฑ์ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก
เราคือทหารผ่านศึก
วันที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับเป็นวันทหารผ่านศึกนะครับโอขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคนมาร่วมระลึกถึงทหารผ่านศึกนะครับวีรบุรุษของชาติเราครับในวันที่ 3 กุมภาพันธ์นี้นะครับในช่วงเช้าจะมีพิธีวางพวงมาลาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับและในช่วงบ่ายจะมีพิธีสวนสนามสดุดีทหารผ่านศึกที่กรมทหารราบ 11 รักษาพระองค์นะครับไปร่วมให้กำลังใจทหารผ่านศึกกันได้นะครับ
ต้องบอกเลยนะครับว่าทหารหาญทุกท่านเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับเพราะว่าได้เสียสละความสุขของตนเองนะครับเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองนะครับ ปกปักคุ้มครองให้คนไทยเนี่ยมีความสุขมีความปลอดภัยนะครับวันที่3กุมภาพันธ์นี้นะครับเป็นวันทหารผ่านศึกก็เป็นโอกาสอันดีนะครับของคนเราคนไทยทุกๆคนเลยนะครับที่ได้โอกาสตอบแทนทหารหาญทุกคนครับกุมภาพันธ์ครับเดือนแห่งความรักนะครับและที่สำคัญวันที่3กุมภาพันธ์นี้นะครับเราก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับร่วมพิธีวางพวงมาลาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญครับ ชมพิธีสวนสนามนะครับณกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์นะครับเวลาประมาณ 22 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับชมรายการถ่ายทอดสดร้อยดวงใจเสียสละเพื่อผู้เสียสละทางททบ 5 ด้วยนะครับเชิดชูเกียรติทหารกล้า 3 กุมภาพันธ์วันทหารผ่านศึกครับ
ค่ะวันที่ 3 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็เป็นวันทหารผ่านศึกค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะคะ ไปให้กำลังใจพี่ๆทหารได้นะคะ ก็สามารถที่จะไปได้นะคะ ร่วมพิธีวางพวงมาลานะคะ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ หรือว่านะคะอยากจะไปชมพิธีสวนสนามค่ะ ก็สามารถที่จะไปได้ณกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์นะคะ ค่ะแล้วก็สามารถที่จะรับชมนะคะ การถ่ายทอดสดนะคะร้อยดวงใจเสียสละเพื่อผู้เสียสละค่ะ ได้ทางช่องททบ 5 เลยค่ะ เชิดชูเกียรติทหารกล้า 3 กุมภาพันธ์ วันทหารผ่านศึกค่ะ
ครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับผมมาร่วมพิธีวางพวงมาลานะครับณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับแล้วก็มาชมพิธีสวนสนามนะครับณกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์นะครับผมและขอเชิญชมนะครับรายการถ่ายทอดสดนะครับร้อยดวงใจเสียสละเพื่อผู้เสียสละนะครับทางททบ 5 ของเราเนี่ยนะครับตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเชิดชูเกียรติทหารกล้านะครับ 3 กุมภาพันธ์วันทหารผ่านศึกนะครับมาให้กำลังใจพี่ๆทหารเยอะๆนะครับผม
สวัสดีค่ะจียอนนะคะ วันที่ 3 กุมภาพันธ์นะคะ เป็นวันทหารผ่านศึกนะคะ ขอร่วมเชิญทุกท่านมาซื้อดอกไม้ป๊อปปี้กันนะคะ แล้วก็จียอนเป็นกำลังใจให้ทหารทุกท่านค่ะ สู้ๆนะคะ
หมดแถวตรง สวัสดีครับเนื่องในโอกาสนะครับวันทหารผ่านศึกที่จะถึงนี้นะครับ3 กุมภาพันธ์ครับขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะครับร่วมพิธีวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและชมพิธีสวนสนามณกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์แต่เดี๋ยวก่อนครับยังไม่หมดแค่นี้นอกจากชมสวนสนามตอนกลางวันแล้วกลางคืน 4 ทุ่มทางททบ 5 นะครับเรามีการถ่ายทอดสดรายการร้อยดวงใจเสียสละเพื่อผู้เสียสละนะครับเราจะได้เห็นภาพทหารทั้งหมดว่าทหารทำอะไรเพื่อประชาชนบ้างแล้วเราสามารถเกี่ยวพันกับทหารอย่างไรช่วยทหารได้อย่างไรนั่นคือสิ่งสำคัญที่เราจะต้อง ถ้าเราได้รู้และเราได้ชมนะครับผมว่ามันเป็นอันหนึ่งที่มันอยู่ในจิตสำนึกนะครับที่พวกเราจะช่วยกันอย่าลืมชมนะครับ เชิดชูเกียรติทหารกล้า 3 กุมภาพันธ์วันทหารผ่านศึก ไม่ได้รักทหารอะไรมากดูชุดสิครับ ใช่เลยอะ
ทันทีที่ผมยกต้นไม้ต้นนั้นมันก็กลิ้มเลย มันเหมือนจะขาดใจเลยครับ ระหว่างที่เลือดมันออกแต่ละครั้งนี่มันจะวิบวิบทุกทีเหมือนกับแบบจิตมันจะหลุดออกไปเลยครับ คิดว่าถ้าอยู่ก็อยู่ ถ้าตายก็คือต้องตาย รู้อยู่คำสั่งที่เข้ามาก็รู้ว่ามันต้องมาตายอ่ะ แต่คำว่าทหารเนี่ยจะยอมเสียสละเพื่อให้ชนรุ่นหลัง ได้มีความสุขได้มีประเทศเป็นของตัวเอง การเสียสละตัวนี้คือแม้แต่ชีวิตก็ต้องยอมให้ครับ